ลาบครับ ลาบ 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 เสียงนี่บ่ต้องบอกว่าเสียงไม้หยังนะครับเน่อ เสียงไม้เคาะ สะเปาะหวาย หวายคอนกรีต <laughs> เนาะ สุดยอดครับ เนาะ แน่นแน็กกั๋นนี่ อันนี้ซ้ำไห้ดอนี่ยังมะเขือแจ้น่ะ
มะเขือแจ้พ่องมะขิงนะเจ้า
อันนี้มี ผักกับเนาะ ครบชุดเนาะ ฟังเสียงเน่อ ห้ามเต้นตวยนะครับ เสียงม่วน <laughs> เสียงแน่นแน็กเน่อ โอ้ นี่ละ ลาบ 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 ลาบ
ก็มีใหญ่เลย
เอา สาบเนาะ สาบผักไฟเบอร์ไว้นะ
ครูยกเหล้าขาว
เอาเลย เดี๋ยวก่อน เอา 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 เนาะ แน่นแน็กเน่อ มากิ๋นข้าวตวยกั๋นนะครับเน่อ
เอายกเหล้าขาวแก้ม แก้คาว
เล่นไอ้แหงนก่อนเน่อ
แก้คาว
บอลเน่อ
แก้คาว
เฮ้ย